ตาย เพราะความอยากได้หน้าของมึง กีดกัน ไม่เอกชนเอา วัคซีนเข้ากีดกัน ไม่ให้เอาหลายๆเจ้าเข้ามา แล้วก็ให้พวกของมึงได้ ไฟเซอร์เข็มละหกร้อยของไอ้ธนินท์เจียรวนนท์ก็หกร้อย แล้วของมันเฮงซวยด้วย ไอ้สัตว์ กูขอสาปแช่งมึงเลย บาปกรรมที่มึงทำกับประชาชนทั้งประเทศอะไอ้สัตว์ ถ้ามึงสั่งไฟเซอร์สั่งหลายๆเจ้าไฟเซอร์เขาเสร็จตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนหกสาม แต่มึงไม่ยอมสั่งไม่ยอมวางมัดจำไม่ยอมทำสัญญากับเขา คุย สัตว์ มันนี่ตายสิบห้าศพอะมึงว่ายังไง ตอนนี้มันตายกันหมดทหารก็ตาย ทหารในกระทรวงกลาโหมผู้หญิงตาย เขาปิดข่าวตำรวจตาย พยาบาลตาย ลูกจ้างวัดสันตายฉีดไอซิโนแวค ราคาของมันกับไฟเซอร์เท่ากันเลยหกร้อย แต่มึงไม่สั่ง มึงกักให้พวกของมึง สัตว์ งบซื้อวัคซีนเพื่อประชาชนมึงมึงกักคุยแต่มึงไปซื้ออาวุธให้พวกทหาร ทหารแม่งก็เหี้ย หกแสนก็คนรับใช้คนตระกูลเดียวคุย ไม่ได้คิดจะทำเพื่อประชาชนทั้งทั้งที่เงินเดือนที่พวกมึงแดกคือภาษีของประชาชนไอ้สัตว์